ดาดาด้วย
จะเข้ามายุ่งนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยว
What?
เธอไม่เคยเห็นเหรอ
หนูไม่เคยเจอค่ะ
เขาก็บอกแล้วเขาไม่เคย
มาอยู่ Happy and you thank you Happy and you thank you
อ่ะปะปีปะปีปะปีอย่าเพิ่งออกสิ พี่น้ำอย่าเพิ่งออก
เย้
ยังไม่ดีเลยอย่าเพิ่งเปเอาไหม
เย้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Happy
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
ไม่เสียงดังเลยเว้ย
โอเค
ไอ้ยะ
นะเว้ย
พี่
มันอยู่ที่โล่งเสียงดังได้ ไม่ได้อยู่ในอาคาร
ว่าหวานดิว่าหวานดิ
เป็นไง
หรือว่าหวานมากเลย
สวยไหมล่ะลูกพี่
หมดแล้ว
นำเข้าจากประเทศอะไรเนี่ยผู้เนี่ย
ประเทศมาเลเซีย
เออ ดีมากเลยดีมาก
ลองมันพูดดินะ สุดยอด ทำต้องแก้วดิ
เข้ามาแล้วแต่มัน
ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วมันมากเลย งานพูอ่ะไปบอกให้ แล้วพี่น้ำอ่ะปีที่แล้วอ่ะ
หน้าที่ทำงานนะเนี่ย
พี่ มันลูกคนสวยหน่อย คนสวยคนสวย
แฮปปี้ค่ะ
2001
เอาไปไหนน่ะ
ไม่
กลับได้เหรอ
ไปสองคนก่อนปะ
ไปด้วยไปด้วย
ไปชิงสองค่ะ
แล้วเราจะไปเยี่ยมไหนพี่
โอ้โห
แต่ถ้าไปมันไปอยู่
พี่
เยี่ยวใส่ขวด
ลูกพี่
เยี่ยวใส่ขวด
พี่เหมียวถ่ายมาดู ที่รัก Today and happy
flower
Welcome
เย่
Welcome พัทยา
คนอย่างหนูว่าไม่มีอะไรหรอก
Him not come ส่งมาให้หนูนะ
เอามาเต้เลย คนอย่างหนูไม่มีอะไรหรอกหนูไม่ลืมพวกป้าหนูอ่ะดีที่สุดแล้ว
Yes. พี่
ยังกูทำ ตายบ่